สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้สาวกของ Isuzu ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ และลูกค้าที่กำลังมองหากระบะฟรีดาวน์ด้วยนะคะ เพราะวันนี้การเอารุ่นยอดฮิตมานำเสนอต้องบอกเลยค่ะว่าชนกับโชว์รูมแน่นอนโฉมนี้นี่เองนะคะ จะเป็น Isuzu D-Max นะคะ 3.0 ZP ตัว Highlander หรือตัวยกสูงนั่นเองนะคะ และเป็นกระบะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดา ปี 2020 นั่นเองนะคะ การต้องบอกเลยว่าคันนี้นะใหม่มากๆ สวยมากๆ และเป็นสีบอลหรือสีเทานั่นเองนะ และคันนี้นะคะไม่เพียงแค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มือเดียวจากป้ายแดงด้วย และที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคันนี้นะคะรถสวยไม่ว่าได้ทะเบียนสวยเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่าคันนี้การให้พร้อมทะเบียนไปเลยนะ ทะเบียน 313 นั่นเองนะแล้วเดี๋ยวการจะดูภายนอกภายในห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยจะใหม่ขนาดไหน เพราะการบอกเลยนะคะ ว่าโฉมนี้นะคะ ชนกับโชว์รูมป้ายแดงเลย และประหยัดกว่าป้ายแดงกว่า 400,000 บาทของแต่งอีกมูลค่ากว่า 150,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้มและลูกค้าหาอยู่ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ ดาว0 บาทฟรีดาวกันไปเลยนะคะ ยอดจัดถล่มทลายกันเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลย นี่ ภายนอกอันสวยสดงดงามของโฉมปัจจุบันนะคะ นี่เลยนะคะ Isuzu ใหญ่ๆแบบนี้และกระจังหน้า ตรงนี้โอ้โหสวยมากเป็นสีดำนะคะ ไฟตานี่โฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ ตัวโฉมปัจจุบันนี่ลูกค้าดูเลยนะคะ และคันนี้จะเป็นตัวยกสูงนะคะ อย่างที่การบอกสีจะเป็นสีบอลหรือสีเทานั่นเองนะคะ โอ้โหสะเก็ดหินอะไรคือน้อยมากนะคะ ความสวยของสีนี่คือแบบสวยมากนะคะริ้วรอยน้อยมาก และอีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดไม่ได้นะคะ จะเป็นตัวโชว์ของรถคันนี้เลย นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ตัวแม็กนั่นเองนะคะ แม็กเนี่ยจะเป็นแม็กสีทองลูกค้าดู สวยมากนะคะ แล้วยางนะคะจะเป็นยางของโตโย ยางจะเป็นปี 2021 เลยโอ้โหยางใหม่ดอกแบบว่า โอ้โหเน้นๆใหม่ๆกันเลย ลูกค้าดูยางใหม่มาก และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือตัวช่วงล่างนั่นเองนะคะ จะเป็นช่วงล่างแต่งมาแล้วจะใส่โช้ค Profender นั่นเองนะคะ โอ้โห ลูกค้าดูขับนี่คือแน่นหนึบแน่นอนนะคะ ใส่ช่วงล่างแต่งแม็กแต่งอะไรอันนี้คือการบอกเลยว่าแค่ช่วงล่างกับแม็กนี่ก็แสนกว่าแล้วนะคะ และในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ คันนี้จะเป็นระบบ push start แล้วนั่นเองนะคะ นี่จะเป็นกุญแจแบบใหม่แล้วด้วยนะ ลูกค้ามาดูเลยนะคะ สภาพนี่คือแบบว่าสวยมากๆนะคะ และสำหรับกระบะท้ายนี่ลูกค้าดูเลย เขาจะมีผ้ามาปิดให้ด้วยนะคะ นี่จะเป็นแบบว่าตีนตุ๊กแกแบบนี้นะคะ นี่การลอกให้ดูเลยนะคะ ไม่ได้เจาะไม่ได้อะไรนะคะ บอกเลยนะคะว่าจะทำให้กระบะนี่คือดูใหม่มาก และข้างหลังนะคะจะเป็นไฟท้ายแบบใหม่นะคะ จะเป็น Isuzu D-Max นั่นเอง นี่มาพร้อมด้วยกล้องหลังแล้วนั่นเองนะคะเดี๋ยวการเปิดให้ดูเลยนะคะโอ้โหกระบะใหม่มาก ลูกค้าดูเลยนะคะ ท้ายกระบะนี่แม็กไลเนอร์การบอกเลยนะคะ ว่าไม่มีริ้วรอยเลยนะคะโอ้โหใช้ยังไงเนี่ย เหมือนไม่ได้ขนของเลยนะคะแม็กไลเนอร์คือใหม่มากนะคะ ใหม่จริงๆคันนี้ เวลาปิดก็ง่ายแค่นี้เอง และถ้าข้างหลังเราก็เอามาปิดแค่นี้เองค่ะ สามารถไว้ของไว้อะไรไม่ให้เปียกฝนก็ได้นะคะเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในดีกว่านะคะ ว่าภายในจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอกเลยว่าใหม่มากๆกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะเริ่มต้นด้วยนี่เลยค่ะ push start นั่นเองนะคันนี้จะเป็นระบบ push start แล้ว ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะคะ แล้วก็กด push start นะคะ โห เสียงเครื่องนิ่มมากนะคะ บอกเลยว่าใหม่มากๆเดี๋ยวเริ่มต้นกันด้วยตัวเบาะเลย เบาะการต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเบาะแบบใหม่ของตัวรุ่นใหม่จะดูเท่ดู smart มากๆนะคะ แล้วเบาะนั่งสบายมากๆ หนังเนี่ยนิ่มมากลูกค้าบอกเลยว่าเขาใช้วัสดุที่ดีมากๆนะคะ ตัว ประตูลูกค้าดูเลยประตูอะไรนี่คือไม่มีริ้วรอยเลย การให้ดูเลยนะคะ ไล่มาตรงคอนโซลหน้านะคะ ช่องแอร์อะไรแอร์แบ็กมีคู่หน้าเลยนะคะ บอกเลยว่าใหม่มากนี่ Isuzu เขาจะชอบมีตรงนี้เพื่อไว้ของอีกหนึ่งช่องนะคะ ไฟฉุกเฉินจะอยู่ตรงนี้เลยตัวใหม่นะคะ และสำหรับจอนะคะ จอโอ้โหขนาดใหญ่มากลูกค้าดูเลยนะคะ จอเนี่ยจะเป็นจอของตัว Isuzu เองนะคะ ใหม่มากๆ เราสามารถที่จะฟังเพลงก็ได้ นี่เรากดนี่เลยจะมีแผนที่นำทางหรือ Navigator ด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนแอร์ลูกค้าดูดีไซน์ โอ้โห เท่มากๆนะคะแอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวานั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถปรับได้ตามความต้องการเลย ส่วนเกียร์นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ นี่เกียร์ใหม่มาก แล้วคันนี้จะเป็นตัวขับ 2 นั่นเองนะคะสำหรับไมล์นะคะ ไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าดูเลย ส่วนหน้าจอหน้าปัดสวยมากๆนะคะ เขาก็จะเป็นดิจิตอลทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับตัวรุ่นใหม่ และพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction ทางด้านซ้ายมือสามารถรับสายโทรศัพท์ได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงทางหน้าจอทางด้านซ้ายมือ ทางขวามือนะคะ เขาจะมาพร้อมด้วย Cruise Control นั่นเองนะคะ ลูกค้าดู ตัวพวงมาลัยเขาดีไซน์ที่สวยมากนะคะสำหรับรุ่นใหม่ ตรงนี้จะใช้โครเมียมนะคะ ดูหรูหรามากๆ แล้วกระจกนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า แล้วก็มี central lock ด้วย และสำหรับในส่วนของ book service นะคะโอ้โห บอกเลยว่ามาเป็นกระเป๋านะคะ คู่มืออะไรครบถ้วนมากๆนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสมุดรับประกันนะคะ จะเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ หน้าจอ การใช้งานต่างๆ คือโอ้โหเยอะมากๆนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ นี่ดูเลยลูกค้านะคะ อันนี้คือการเข้าศูนย์ของรถคันนี้นะคะ แถวที่2นะคะ หรือว่าด้านหลังของกระบะ4ประตูเนี่ยนี่ลูกค้าดูเลย ใหม่มากสภาพป้ายแดงเลยดีกว่านะคะ แทบไม่มีแบบว่าริ้วรอยการใช้งานเลย แล้วเบาะเขานุ่มมากๆนะคะ ตัวใหม่เบาะคือน่านั่งมากๆ และเขายังมีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ นี่ไว้ชากาแฟอะไรได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแอร์นะคะ ตอนที่2เนี่ยของรุ่น 4 ประตูเขาจะมีแอร์ให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดู ห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยห้องเครื่องจะใหม่ขนาดไหน เพราะว่าภายในเนี่ยใหม่มากๆ และดูแลดีมากๆนะคะ ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวการจะพามาดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ นี่การเปิดให้ดูแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็คือห้องเครื่องของคันนี้นะคะ จะเป็น Isuzu D-Max 3.0 นะคะ 3,000 cc นั่นเอง ถ้าเป็น Isuzu D-Max แนะนำให้เล่นเครื่อง 3,000 เลยดีกว่า จะขับสนุกกว่าเยอะเลยนะคะ แล้วก็เครื่องเดิมๆนะคะ ตัว DDI ตัวใหม่นั่นเองนะคะนี่สภาพเครื่องใหม่มากๆนะคะโหดูแลมาดีเลยนะคะนี่การให้ดูเลยนะคะ สภาพสวยมากๆนะคะ แล้วนะคะคันนี้เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะเวลาปิดก็ง่ายนะคะ เรายกแค่นี้เองนะคะ นี่ปิดลงไปเลย โห ง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่อง ต้องบอกเลยนะคะว่าลูกค้าท่านใดที่หาอยู่กำลังอยากจะได้กระบะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดาตัวยกสูงนะคะ ห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าแต่งไปกว่า 150,000 บาทนั่นเองนะคะ การให้ไปเลยของแต่งของแถมจัดเต็มกันไปเลยนะคะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับราคาการต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะคันนี้นะคะ ประหยัดกว่าซื้อป้ายแดงกว่า 400,000 บาทนั่นเอง การตั้งขายเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้น แต่นะคะราคานี้ยังได้ของแถมจัดเต็มขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะ เพราะคันนี้นะคะ จะลูกค้าจ่ายเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้ว เพราะว่าการฟรีแวต 7% ฟรีค่าโอนนะคะ ฟรีน้ำมันเต็มถังฟรีกล้องหน้า 1 เครื่อง แล้วก็ของแถมจัดเต็มแบบนี้ให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ การบอกเลยว่าพิเศษไม่แพ้กันเพราะคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 12,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นสูงสุดเอาเวลา 7 ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% เท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจแต่ไม่สะดวกมานะคะ ง่ายมากๆนะคะ การจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าเลยค่ะ ที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัตินะคะ รับรถได้ทันทีเราก็ส่งฟรีให้อีกเหมือนกัน บอกเลยว่าซื้อรถร้านไลออนคาร์สะดวกสบายนะคะ ดู YouTube ดูรีวิว สวยๆหล่อๆอยู่ที่บ้านเลยนะคะ เอารถไปใช้ได้อย่างสบายๆ แล้วรถก็สวยถูกใจแน่นอนนะคะ สำหรับก่อนที่เราจะส่งรถนะคะ เราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ บอกเลยว่าลูกค้าจะได้รับรถสวยแน่นอน หรือลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูคันนี้ที่ร้านก็ง่ายเหมือนกันนะคะ เพราะว่าการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ ใน Google Map ว่าไลออนคาร์รถมือสองภาษาไทยนะคะ ร้านอยู่ติดถนนใหญ่หาง่ายมากๆนะคะ ร้านเราจะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นี่เองหาง่ายมากๆ ร้านเปิดทุกวันนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็เปิด 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ลูกค้าเข้ามาได้เลย จะเข้ามาเลยหรือจะโทรหาการโทรหาเปมได้หมดนะคะ แล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวการจะมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ